สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักและ fc.tp ทั่วโลก วันนี้ภัทรสรสตอรี่มาเที่ยวที่ อุตรดิตถ์ กลับมาจากกทมแล้ว แล้วก็เลยมาแวะค้างคืนอยู่ที่นี่ มาหาพี่สาวมานอนคุยกันสักคืนหนึ่ง บ้านพี่สาวค่ะ ดูสิ มีอะไรสวยๆงามๆ นี่สวนเล็กๆนะสวนข้างบ้าน สวนข้างบ้านมีต้นอันนี้ด้วย มีมะละกอ มีมะพร้าว แล้วก็ มีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ย นี่ยังไม่ได้เข้าในสวน เอาอยู่นอกบ้านก่อน แล้วมีนกพิราบด้วยเยอะมาก มีดอกไม้สวยๆ อันนี้เขาเรียกดอกไม้หรือดอกหญ้าเนี่ย <laughs> สวยนะ สวยนะ ถึงเขาจะเป็นดอกหญ้า ก็สวยในที่ของเขา เห็นไหม เห็นไหม เขาบอกว่ามันสวยทุกที่ สวยในที่ของใครของมัน นี่ต้นอะไร ดอกอะไร อันนี้ไม่รู้จัก แต่รู้จักดอกรัก ดอกรัก ดอกรักรู้จัก เห็นไหม มีแต่ต้นไม้สวยๆ มีแต่ดอกรัก นี่มะละกอ เห็นไหม ไม่ทิ้งลูกเลย มีแต่มะละกอ อันนี้ก็ มีของกินในบ้าน ตรงนี้ก็หน้าบ้าน ทางเข้าหมู่บ้านที่นู้น ที่นู้นคือทางเข้าหมู่บ้าน เราอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็นี่เขาตัดทิ้งนะ เนี่ยตัดทิ้ง คือต้นมันใหญ่แล้ว ต้นนี้อยู่ในบ้าน แล้วก็จะตัดทิ้งแล้วล่ะ เพราะว่าตัดคือมันสูง มันสูง ก็เลยตัดทิ้ง แต่ต้นมันก็ยังอยู่นะคะ นี่เราต้องเข้ามาในสวนก่อน ไม่ได้เข้ามาไม่ได้สิเนาะ ในสวนมีอะไรดีๆตั้งหลายอย่าง มีแต่ผัก มีแต่ของกิน พี่สาวเป็นคนขยัน ปลูกหมด นี่ดอกไม้ก็ปลูก ต้นไม้ก็ปลูก ต้นพริกก็เยอะแยะมากมาย นี่มีแต่ผักแต่พริก มีแต่ของกินเยอะแยะมากมายเลย เห็นไหม เนี่ยเขาเป็นคนขยัน นี่คือต้นพริก มีแต่พริก ตรงนี้ก็ เข้ามาใน สวนพริก นี่ดอกอะไรเนี่ย นี่สวยมากนะ เขาบอกว่าชื่ออะไรนะ ไอเราก็ไม่ค่อยรู้จักต้นไม้สักเท่าไหร่ สวยสวย นี่เห็นไหม เห็นไหม สวยนะ นี่เขาเอามาปลูก เขาบอกเขาขายแพงไหม แพงมากนะต้นนี้น่ะ มันสวย เขาก็เลยตัดเอากิ่งมาชำ พี่สาวเขาเก่ง นี่ เห็นไหม แคคตัสด้วย มีแคคตัสด้วย มีแต่มีของกิน มีของสวยงาม นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้น่ารัก อุ้ยทำไมน่ารักจังต้นเนี้ย น่ารักมากๆเลยเห็นไหม นี่ต้นกุหลาบ นี่ค่ะของกินของใช้ อยู่เข้ามาในนี้อิ่มเลยนะจะบอกให้ ส่วนเล็กๆ นี่ผักกาดที่พี่สาวหว่านไว้ แล้วก็มีต้นมะม่วงอะโวคาโดที่นู่น แล้วก็มะขามป้อม เนี่ยต้นมะขามป้อม แล้วเนี่ยอะโวคาโดเหมือนกัน ต้นสูงๆอยู่ข้างรั้วติดกับบ้าน นี่ต้นมะม่วง มีต้นกล้วยด้วยนะ มีต้นกล้วยด้วย ในนี้มีหมด มีหมด นี่ก็บัวบก นี่เห็นไหม มีทั้งบัวบก มีหลายๆอย่างอ่ะ มีแต่ของกินในบ้านนี้ไม่ต้องห่วงว่า เวลาหิวข้าวมาเข้ามาแป๊บเดียวได้ของกินเข้าไปทำได้เลย นั้นอะโวคาโดสองต้นเนี่ยต้นนั้น แต่ยังไม่ติดลูกแปลก บ้านครูพรทำไมติดไวจัง เห็นบ้านครูพรเขาติดแล้วนะ นี่ต้นทูน เอาไว้แกงใส่ แกงส้มปลาอร่อย เนี่ยอะโวคาโดสองต้น แต่ยังไม่ติดลูกเลย หรือว่าอ๋อเขายังไม่ติดเนาะต้นเขายังเล็ก อันนี้มีมะม่วง มะม่วงตื่นเต้นตื่นเต้นไม่รู้ว่ามันติดแล้วว่ามะม่วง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 วีลูกเล็กๆลูกเล็กๆเนี่ยมะม่วงมะม่วง มีแต่ของกินรู้ไหมโอ้มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แล้วก็มีต้นอันนี้ด้วยหลบหลบก่อนหลบก่อน มีคนเดินเข้ามาหาเรา เราก็หลบก่อนนี่มีนี่ปลูกกะหล่ำปลี1 2 3 4 5ต้นทำทุกอย่างเลยมีแต่ของกินในบ้านเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขาทำทุกอย่าง นี่ ผัก นี่ก็ผัก นี่ก็ผักสะระแหน่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เนี่ยมีแต่ของกิน และอันนี้ด้วยต้นหอม แล้วก็มีดอกไม้นี่สวยมาก เนี่ย ดอกไม้สวยมาก เอาจบที่ต้นดอกไม้นี่ดีไหมเนาะจบตรงนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาชมสวนเฉยๆเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจกับช่องภัทรสรสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย รักทุกคนคิดถึงเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ